สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มากับสาวสีครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บรรยากาศยามค่ำๆ อยู่ ท่งนาครับ อยู่ไฮ่นาเด้นี่ อยู่ไฮ่นาในข้างหลังนี่ว่าสิให้พี่น้องเบิ่ง พอดีค่ำก่อน <laughs> เอาบรรยากาศฟังเสียงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เสียง
พูด
โพ่นเสียงกบฮ้องพี่น้องเอ้ย
<laughs> ทักทาย
<laughs> เอามา ตำสะไบนางพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันยามมื้อแลง
สวนแฮงเด้อ ยีใส่ตาเด้อ
บ่โอ้เอามามาพี่น้องมาผักกับก็มีคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องผัก
วิ่งผักขาอยู่
โหระพาผักขา ผักไอ้หอมไอ้ผักชีวันหอมชีแล้วก็ ผักกาดห่อมาบ่อะไรห่างพี่น้อง แซ่บๆจวดๆนำกัน
ใส่มือแล้วเนาะ
ใส่มือโลดยุบไปโลดมาพี่น้องมา
พู้นน่ะ
<laughs> มาคำในจังหน่อยครับมื้อนี้
บ่าวท้าวเป็นผู้หั่นเด้นี่
อุ้ยเอาคำตาสวดโลด โอ้ กรุบอยู่นะ มาพี่น้องมา
มื้อนี้ขาดบักแตง
เปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อย <laughs> กินแต่กลางเว็นมื้อนี้มาใส่กลางคืนให้พี่น้องเบิ่งก่อน ใส่อยู่นี่ล่ะ เปิดไฟเอา เอาเบิ่งน่ะพู้นน่ะตอนหนึ่งเลยพี่น้อง หูย
มันก็โพด
หือมันจังคัก เป็นจั่งใด
หือ
<laughs>
ยำบ่แหลกหลุดลงคอ
มะระแก้วเลย
<laughs>
เอาเข้าโกแล้ว
อืม
โอ้ฝุ่นเสียงแขนห้องพี่น้อง
แมงไหม้ก็มาเด้อบัด แมงไหม้มันเห็นแสงไฟมันมา
อย่ามัน พูดเสียงเขียดเขียดเอียงเขียดอีต่องเพิ่นเขียดอีต่องพี่น้องเขียดอีต่องเขียดอีหยังน่ะเขียดโม่บ่แม่น
เกิดจะน่า
คนละอย่างบ่เขียดหน้าคนละอย่าง
ยำบ่แหลก มันเป็นใยลงไปเลย ยำนำบ่ทัน ตัวหนึ่งลง
แม่นบ่
ตัวหนึ่งลงท้องลงคอแล้วตัวหนึ่งยังคาอยู่เทิงปาก
มา แนวมันแซ่บพี่น้อง นี่แหละแนวอยู่แนวกินแต่ละมื้อแต่ละเว็น
เอาบ่ผักกาด เอาแต่ผักขาบ่ ขอผักอันนั้น
เอา เอาไปเถอะ
หาตอนน้อยๆบ่มี
บ่มี รุ่นนี่พู้นน่ะ
คือผิดแล้วให้เจ้าหั่น
มีแต่ตอนใหญ่ๆ ตอนเดียว ตอนเดียวแล้วแลงโลด ไปคิดยากพี่น้อง พู้น
เป็นสามตอนก็อิ่มอะ
อิหยังน่ะ
ผักติดแข้ว
ผักติดแข้ว ว่าสิให้พี่ให้น้องเบิ่งอันทางหลังนี่ บ่ได้เบิ่งซ้ำ
บ่ทัน บ่ทันเวลามัน
แม่น เทิงมันมืดนำนะ มันครึ้มฝนสิตก
มันสิตกอยู่บ่ล่ะฝนก็ได้
โอ้ จักดิ
เจ้าอย่าหยำแรงเด้อผักขา
ยำแฮงบ่ได้
นี่เหลือลืดหรือเป็นหยัง
เป็นหยัง
กินมันเตะดัง
โอ้ย มันซ้อนแต่สะไบนางพี่น้อง กรุบๆ คักหลาย โอ้ จะตำหมดบ่โลนึงนี่ อุ้ย พู้นน่ะ เอ้ย
ตำเบิดแต่หั่น
ตอนคือคักแท้ เอาเบิ่ง
มันสิบ่ได้เอาส้อมมาหมุนติ้วๆๆๆเอาบ่
คักหลาย ผักคืองามแท้ มีหมู่กินครับมื้อนี้ โอ้
จั่งใด
เผ็ดอยู่ตั่ว ว่ากินตอนใหญ่ๆ ว่าสิบ่เผ็ด <laughs> เผ็ดอยู่ตั่วแหละพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวท้าวเด้อค่ะ เป็นผู้ตำบักพริก เป็นผู้หั่น ทางนี้เป็นลูกมือ เป็นผู้ปรุง พู้นน่ะ
โอ้ เผ็ด มึงอิหยังคาแข้วขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
บ่นึกว่าอิหยังติดแข้ว คันว่าอิหยังติดแข้วข้อยสิว่าเหงือก
<laughs> เจ้านี่ก็ได้
เจ้าพาข้อยเว้าเนาะ
แม่นบ่ เหงือกติดแข้ว <laughs> เอามาดันต่อพี่น้อง เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง ความแซ่บ
ย้านมันดีดใส่ตา
ความแซ่บบ่เคยปรานีไผตั๊ว เพิ่นพากิน เพิ่นพาไล่อยู่ในบ้าน บ่าวท้าวเอาอยู่ท่งนาโลด ใต้ไฟไล่โลด เขาเจ้าขี่รถไกลไปไกลมา เขาเจ้าสิว่าแล้ว
มันพากันเฮ็ดหยัง
เขาเจ้าเยียงแมงดาบ่ เขาเจ้า <laughs> ฝนก็ลงเม็ดเด้พี่น้องนี่
ยิบๆ
ฝนยิบๆ อยู่
แมงข้าวสาร
แมงข้าวสาร คือบ่ว่าแมงข้าวสุก
แมงข้าวสาร
แมงข้าวสาร โอ้ ใส่จั่งใดล่ะ
อ้ากว้างๆ
บ่เป็นอุปสรรคเลย
จักหน่อยเจ้าก็สิพาข้อยนั่งกินตากฝน
โอ้ กินแซ่บกินนัวคักอีก ช่วงนี้แนวมักเด้อ แม่นผักขา อะไร ฝนมาแล้ว
หน่อยมาแล้วเด้อบาดนี้ เอาเจ้า เจ้า เจ้า ฝนยำละบาด
ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน ว่าเพิ่นสิบ่มา
เจ้าบ่พาข้อยนั่งแข่งฝนบ่บาด
มาโลด อยู่ใต้ฟ้า อย่าย้านฝน เขาเจ้าว่าว่า
โอ้ย เผ็ด ถอยแล้วเด้อ เผ็ด สู้บ่ได้
เผ็ดบ่
มันก็พูดนะ
แซ่บ
ไผปรุงเจ้าอะ
ออกมาบ่ บักถั่วพูจะไปปรุงนี่นะ
เจ้าก็บ่ว่า บ่ว่ามันสุกเลยเนาะ
ตอนเป็นหน่วยจะเอาเครื่องปรุงไปใส่มันบ่
ใส่แล้วเนาะ ใส่ปุ๋ยใส่น้ำหมดนั่นล่ะ ยุงก็มากัดมาตอมมันเอ้า ยุง ยามกลางเว็นเพิ่นแม่นมดยามกลางคืนเพิ่นแม่นยุง สิได้เซาอาบน้ำแล้วบัด พู้นน่ะแมงไหม้
บรรยากาศดีตัวพี่น้อง ฝนตกห่ำฝนรินเด้นี่ มาแล้วมาแล้ว
อย่าท้วงเพิ่นให้เพิ่นมา
ฝากก่อน
เจ้านั่นฟ้าว
แฮงอยากให้มาอยู่
มันร้อนหลาย
ฝนแม่น มันฮ้อนเด้อ
เจ้าเด้อเจ้าจักหน่อยฝน มาแรงนี่มันน้ำมันสิถูกปลั๊กไฟเจ้า <laughs> มันสิมอดกระบองเจ้าติ
เขาเจ้าสิซ่าแหล้ว <laughs> เขาเจ้าซ่ามื้อ
เสียงทึมๆเนี่ย เสียงเพลงทึมๆมาแต่ทางใด เบิดแล้วบ่บาดนี้ อิ่มอยู่บ่
บ่ กินได้อีกซ้ำกัน
โพดโพ
สำหรับมื้อก่อนนี่ก็กิน หวาน กินหอย4 กิโล บ่อิ่ม <laughs> จำได้
มื้อใดเพิ่นกินผักขานี่นอนหันหลังให้กันเด้อพี่น้อง
บักทุเรียนยังบ่
ยังอยู่
อยู่เรือน
ยังอยู่ ข้อยว่าสิลอยกินก่อนเจ้าอยู่ย้านเจ้าเครียด
เอามา
เอาไว้กินนำกันมันจั่งแซ่บ
เครื่องมัน บ่ได้ซดน้ำมันนะเผ็ดพี่น้อง ว่ากันได
เพิ่นเป็นผู้ตำบักพริก
มากบ่ละ เดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้าเจ้าพาให้ข่อยเด้อ โอ้
ข้อยว่าบ่ผ่ามันจั่งอันนั้นได้อรรถรสนะ
จั่งได้อรรถรส
อยากผ่าก็ อยากผ่ามื้อหน้าสิผ่าให้
พายแหน่ เอาอีกก่อนนะครับ
หากว่าบ่สดหั้นวะ
บ่สดมาสิแล้ว
ลองคอ
เอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้า เรียบร้อยตากฝนพร้อมมื้อนี้ ค่ำมืดตื่นตา ตากฝนนำนะครับฟังเสียง
แมงไม้เข้าหู
อันออดออดออดนี่เขียดอันนั้นเด้อพี่น้อง เขียดหยังเกาะ เขียดตะปาด เขียดขายาวๆนะ
เออเขียดตะปาด
เขียดตะปาด จักหน่อยก็อบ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 นี่เสียงกบนะครับแล้วก็
เขียดตะปาดขายาว
เสียง ฮ้องอ๊อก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 เขียดอีตอง เอาบรรยากาศ
เจ้านี่แยกออกเนาะเจ้านี่เนาะ
เอาบรรยากาศจังซี่ล่ะครับ มาฝากพี่ต้อนน้อง คือจริงๆ บ่าวท้าวตอนตั้งนี่มันยังแนมเห็นต้นข้าวอยู่จักหน่อยนะครับ พอตั้งแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง มืดตื้อๆ เลย
<laughs>
ก็เลยเป็นว่า แม่น ก็เลยเป็นว่ามันมืดเลยนะครับ เอ้า กะบ่ค่อยสบายหูสบายตาปานใด เพราะว่ามันแนมทางหลังมันมืดนะครับ เห็นแต่หน้าสองคน <laughs> เอาเนาะ กะฝากพี่ต้อนน้องนะครับ หลายๆ คอมเมนต์ หลายๆ ไลค์ หลายๆ แชร์นะครับ ที่มีให้กับบ่าวท้าวกับสาวสีนะครับ พี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องเด้พี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องซอยผลักดัน ซอยเป็นกำลังแรงใจนะครับ ซอย
กระตุกซุกยู้
กระตุกซุกยู้ ภาษาหยังอะ
ภาษานี่ละ
ก็สิบ่มีบ่าวท้าวกับสาวสีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับ คือกำลังแรงใจให้กับบ่าวท้าวนะครับ เพิ่นว่าอิหยังก่อน สิ่งสำคัญคือกำลังใจ อิหยังคือหมอลำลาวเว้าเนาะ มันเว้าบ่เป็นคือเพิ่น <laughs> เนาะ เอา ฝากพี่ต้อนน้องไว้คือเก่านะครับ คลิปนี้กินตำสะไบนางยามแลงยามค่ำ เอาบรรยากาศแปลกๆ มาฝากพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องออดแอดออดแอด
บ่ได้เปิด บ่ได้เปิดอันนั้นได้
เห็นแมงไม้
เสียงจริง เสียงธรรมชาติ
เสียงจริง บางทีเพิ่นก็ว่าเฮาเฮ็ดไอ้หยังก็ CG แนวใดพี่น้อง CG บ่าวท้าวบ่เคยจักเทื่อตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานะครับ เอา ก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักก็ได้ ถืกใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ